แม้กระทั่งตัวเองยังไม่รู้แล้วใครจะรู้ใช่ไหมคะสุดยอดมากๆห้าโครงสร้างสร้างความปรารถนาให้เป็นจริงมามามากิ้ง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 สั่นกระดิ่งเรียกเข้ามานะคะโครงสร้างก็เหมือนกับการตอกเสาเข็มบ้านยึดหลักให้มั่นคงมีห้าโครงสร้างโครงสร้างที่หนึ่งเริ่มจากจำนวนเงินได้เลยสำหรับห้าโครงสร้างในวันนี้นะแต่ฝึกหัดนี้ให้เราใส่สร้างโครงไว้จำนวนเงินโครงสร้างที่หนึ่งจำนวนเงินที่เราปรารถนาตรงนี้นะคะอย่าไปบอกใครไม่บอกใครนะคะไม่บอกใครข้อที่หนึ่งจำนวนเงินที่เราปรารถนาเขียนไว้ข้อที่สองเราตั้งใจจะมอบจุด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 เพื่อแลกกับจำนวนเงินนี้ต่อไปข้อที่สามเขียนไว้เลยนะคะว่าตัวฉันนะจะเป็นเจ้าของเงินนี้ภายในวันที่แล้วก็ห้าข้อนี้นะคะเขียนแล้วก็เก็บไว้เลยนะตอนนี้อยู่ข้อที่สามแล้วนะเขียนแล้วเก็บไว้อย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้อย่าไปโพสต์บน Facebook ส่วนตัวอย่าให้ใครรู้เลยนอกจากตัวเองแทนตัวเองด้วยว่าฉันหรือว่าข้าพเจ้าก็ได้นะคะฉันตั้งใจจะเป็นเจ้าของเงินนี้ภายในวันที่ ข้อที่สี่ แผนการปฏิบัติของฉันคือหนึ่ง สอง สามอ่าข้อที่ห้าลงชื่อตัวเองแล้วเขียนวันที่เราเขียนห้าโครงสร้างห้าข้อนี้ลองทำกันไหมล่ะลองทำกันไหม แล้วดูว่าแค่ทำห้าโครงสร้างนี้แล้วชีวิตเปลี่ยนนะคะมันคุ้มค่ามากแค่ไหนลงมือทำเลยเพราะมันมีแต่ได้กับได้มันทำให้เราชัดเจนในตัวเองมากขึ้นมันทำให้ของข้างในของเราอะค่ะมันมันเค้นออกมาค่ะมันเค้นออกมามันเค้นออกมาเพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เจอคำถามทรงพลังและเราตอบและเรามีการจดบันทึกไว้และเราไม่ให้ใครรู้นั่นสุดยอดทรงพลังมากๆคนบางคนเขาชัดเจนมากๆเพราะว่าเขาได้เอาของในตัวเองออกมาให้มันชัดเจนว่าฉันมีความปรารถนาแบบนี้นะสิ่งนี้นะสิ่งนี้นะสิ่งนี้นะบางคนไม่ชัดเจนกับตัวเองเลยแม้กระทั่งตัวเองยังไม่รู้แล้วใครจะรู้ใช่ไหมคะสุดยอดมากๆขอแสดงความยินดีกับคนที่ใช้ห้าโครงสร้างนี้ขอแสดงความยินดีว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ